สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องแฟนเพจอุตสาหกรรมบริการกับอาจารย์ Ramnarong_Nilgumheang นะครับ วันนี้เราอยู่ในทริปของทัวร์ไปเรื่อยๆครับเชฟกระทะหายซีซั่นพิเศษนะครับ วันนี้อาจารย์ Ramnarong_Nilgumheang นะครับ ก็มาทำภารกิจนะครับ ชุมชนคุณธรรมบวรออนทัวร์นะครับ วันนี้มาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรามาดูชุมชนผ้าไหม นะครับ ซึ่งเป็นชุมชนที่พิเศษนะครับ เป็นชุมชนตัวอย่างชุมชนท่องเที่ยวนะครับชุมชนคุณธรรมนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็คือชุมชน บ้านสนวนนอกนะครับอำเภอห้วยราชนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ เป็นชุมชนตัวอย่างนะครับ ที่มี ความพิเศษนะครับ มีความ เป็นชุมชนท่องเที่ยวโดยแท้จริงนะครับ เห็นข้างหลังผมกำลังจะได้นั่งรถกระสวยเข้าไปชม ความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นกับชุมชนท่องเที่ยวนะครับ ที่ บ้านสนวนนอกนะครับอำเภอห้วยราชนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และวันนี้เราอยู่ในทริป ของโครงการ อบรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับยกระดับวิถีท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็มีอีกสี่จังหวัดเป็นนครชัยบุรีด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปชม มีความประทับใจมีความ สนุกสนานแค่ไหน ติดตามชมได้ ในคลิปนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณด้านในศูนย์การเรียนรู้นะครับ กับวิทยากรประจำชุมชนนะครับ คุณพี่โอนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักครั้งครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ เป็นอ่า ผู้นำชุมชนของสนวนนอกค่ะ เป็นเลขาของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสนวนนอกค่ะ
ครับแล้วอาคารที่เราเห็นอยู่นี่เรียกว่าอาคารอะไรครับ
ศูนย์เรียนรู้กลุ่มทอผ้าไหมบ้านสนวนนอกค่ะ ซึ่งจะมีการผลิตผ้าไหมนะคะ ตั้งแต่ ขบวนการโททั้งหมดเลยอยู่ที่นี่นะคะพร้อมกับศูนย์
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ
จำหน่ายสินค้านะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องสืบไหมนะคะ สืบได้เป็นร้อยเมตรนะคะสืบไหม
เครื่องสืบใหม่นะฮะ
ค่ะ พอดีค่ะไม่มีตัวทดลองให้ดูนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งไอ้นี่ไป
มันมีวิธีการใช้ยังไงครับผมตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้นะคะวิธีการใช้ก็นับค่ะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ห้าสิบสิบห้ายี่สิบนะคะ ตามเม็ดตัวนั้นจะเป็นหลอด เป็นหลอดนะคะ
นะ
หลอดหลอดที่จะต้องเดินนะคะนำ
เดี๋ยวขออนุญาตฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวมันย้อนแสง
มันย้อนแสงใช่ไหมคะ
โอเค เห็นหน้าสวยแล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดนะคะ หลอดที่จะเส้นไหมบนล่างนะคะ บนล่างนะคะตัวนี้
แล้วเรายืนอยู่ตรงไหนเวลาเราไป
เดิน เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะดึงเส้นไหมค่ะดึงมาจากตรงนี้ไปไว้จุดนู้นเดินไปเดินมานะคะนับใช่ค่ะ
ต้องเดินไปเดินมาด้วย
นับฟันฟืมว่ามีกี่ช่อง ถ้าฟันฟืมมีอยู่อ่าสองพันช่อง หลอดนี่ห้าสิบหลอด คุณจะต้องคูณเอานะคะ คูณว่าจะต้องเดินกี่รอบ
โอ้
ค่ะแล้วใช้กี่เมตรนะคะตรงนี้ถ้าเป็นร้อยเมตรสวย
อันนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นภูมิเป็นภูมิปัญญาของคนในชุมชนเลยใช่ไหมครับ
ถ้านะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะภูมิปัญญาของคนในชุมชนการทำผ้าไหม
อืมเพราะว่าผมผม ที่จังหวัดนครราชสีมาผมผมไปผมไม่เห็นใหญ่ๆแบบนี้ไง
ค่ะก็อันนี้ก็ได้งบจากอบตมาสนับสนุนเป็นเงินมาสร้างค่ะสร้างมาให้เรา
อันนั้นมันจะ เนาะ สร้างมาเลยใช่ไหมครับนั่นก็ได้งบจากรัฐบาลมาช่วยสนับสนุนนะฮะ
ชุดนี้ก็ประมาณประมาณห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทนะครับผม
ไม้ที่เดินนะคะข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นที่กรอได้เป็นสิบหลอดที่สามารถได้นะคะอย่างนี้นะคะ
ขออนุญาตเข้าชมนะครับผม เดี๋ยวมา
จะเป็นสมาชิกกลุ่มของเรา
คุณพี่โอนะครับ
ค่ะ
จะพาไปชมนะครับที่
พอดีศูนย์เราปรับปรุง
กอได้นะผมผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะผมก็จะมืดๆหน่อยนะฮะ
ศูนย์เราปรับปรุงค่ะใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้เครื่องกรอไหมค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ
ตัวนี้เครื่องกรอไหม
ไปดูเลยเนี่ย
คนคนรุ่นใหม่นี่น่าจะไม่เคยเห็นนะฮะ
คอบ่
ขออนุญาตขออนุญาตให้ชม
เครื่องกรอไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะกรอให้ดูนะคะ ขออนุญาตกรอได้
เอ่อเดี๋ยวให้คุณพี่โอนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาจะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
สาธิตให้ดูนะครับ
พี่โอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมพี่โอ
ค่ะค่ะ
ที่ได้ยินเสียงอยู่นะฮะเป็นอาจารย์ดรธนวัฒน์นะครับ มาช่วยเป็นวิทยากรภาคสนามให้กับเรานะครับ
อันนี้เราจะเป็นทำงานเป็นเป็นกลุ่มกันนะคะตรงนี้
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นเครื่องกรอได้กรอไหมนะคะซึ่ง
อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตดันกล้องมาใกล้ๆนะครับผมอยากให้เห็นแล้วฮะ
เดี๋ยวนะคะจะให้ดู
ผู้ช่วยโอนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อทำอย่างนี้
ค่ะนี่คือกรอไหมของที่นี่
ทีนี้มันมันเส้นมันจะพันๆกันเราก็พยายามม้วนๆดึงๆเข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวนะคะมันจะแต่ก่อนเราจะนั่งกวักใช้มีมีคนแก่อ่า
อันนี้เราเรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไรพี่ อันนี้เรียกว่าอะไรตัวนี้
ตัวนี้ภาษาเขมรเขาเรียกระบึง อาจารย์
ระวึง
อันนี้จะจะเอา
ระบึง
ระวึง
ใส่อะไรใส่หลอด
ค่ะเนี่ยปั่นปั่นใส่โหลแล้วค่อยไปเดินเส้นคืนทางนู้นนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ โอ้ผมไม่เคยเห็นเลยฮะ
ไม่คือมันเป็นกระบวนการ
เป็นบุญตานะครับ <laughs> ผมเป็นบุญตามากๆนะครับ
ใช้เครื่อง
อันนี้ถือว่าเป็น
ปั่นทีเดียวกี่เครื่อง
อ่ามรดกทางวัฒนธรรมนะครับผม
เป็นสิบสิบเครื่องเลยนะคะอาจารย์เนี่ยมันจะหมุนอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยถ้าเครื่องกรอเป็นสิบเป็นสิบวงเลยอ่ะวงวงวงเนี่ยค่ะ
ของชุมชนจริงๆนะครับ ครับ กดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับอ่า
ใช่ค่ะสวิตช์เดียวค่ะคัทเอาท์สวิตช์เดียวใช่ค่ะ
ก็มีความเป็นไฟฟ้านิดนึงนะฮะมีความทันสมัยเข้ามานิดนึง
นั่นแหละ แต่ก่อนนั่งกวักแต่ทุกวันนี้ก็มีมีใช่ใช้มือ
สมัยก่อนนี่ใช้ใช้ใช้เท้าใช้เท้าถีบเอาใช้มือ
มือมือนั่งกวักนั่งปั่นนะคะทุกวันนี้ก็มีข้างในจะเป็นผ้าไหมไหมก็จะบางคนเขาก็นั่งปั่นเองนี่เองแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องกรอไหมของ
อ๋อ ครับ
ชุมชนเราซึ่งเอาไปสืบฝั่งโน้นนะคะ
ก็อยากได้สีอะไรก็ใส่เลยใส่เลยใส่เลยอันนี้คือนี่คือย้อมแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็
ก็ย้อมใช่ค่ะ ใส่ให้เป็นหลอด อันนี้เป็นเป็นย้อมสำเร็จมาแล้วค่ะใช่
ย้อมย้อมสำเร็จมาแล้ว
ใช่ย้อมสำเร็จมาแล้วตรงนี้นะคะ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นท่านนักเรียนนักศึกษามาดูเนี่ยก็จะไม่เห็น
ค่ะ เป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะแล้วก็รับงานเป็นงานของชุมชนที่นี่ค่ะ
อ่านะฮะก็จะมีผู้ใหญ่อะไรมา
ของแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านใช่ค่ะ
มาดูงานนะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกจุดหนึ่งครับผม
ข้างในก็จะเป็นปิดทองนะคะ มีลายผ้านะคะผ้ามัดหมี่นะคะ ตรงนี้ผ้ามัดหมี่
นะฮะ
ให้เรียนรู้ใครอยากได้ตรงนี้จะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ
ครับ ก็คุณพี่คุณพี่โอเชิญ
วันนี้
แนะนำเลยครับผมเห็นลายสวยมากเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะอันเนี้ยเป็นศูนย์ของชุมชนนะคะตรงนี้เป็นผ้าหางกระรอกนะคะซึ่งผ้าของหมู่บ้านเรานะคะ
ขออนุญาตอยู่ฝั่งนี้ครับ ครับ จะมีชื่อเสียงคือลายหางกระรอก
กระรอกโบราณอันนี้นะคะ
นะฮะลายหางกระรอกโบราณด้วย
อันนี้ ดอกแก้วนะคะผ้าดอกแก้ว
ผมจับดูแล้วรู้สึกว่าจะมีความ
อันนี้ไหมไหมยังใหม่อยู่นะคะ
ไม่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 นุ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ถึงกับกระด้างนะฮะผมจับดูแล้วเนี่ย
ค่ะ อันนี้ถ้าถ้าซักผ้าซักน้ำแรกก็จะนิ่มๆถ้าไหมอะแรกๆมันจะแข็งๆแต่พอได้ใส่ไป
ครับ คนที่ดูผ้าไหมไม่เป็นนะฮะก็ถ้าจับบ่อยๆนี่เขาจะรู้เลยนะครับว่าอันนี้ของจริงของปลอมนะฮะ
อยากบอกว่าผ้าไหมอยู่สัมผัสได้ว่านิ่มหนาบางคือหนึ่งอยู่ที่ฟันฟืมนะคะถ้าฟันฟืมห่างมันก็จะบางนะคะฟันฟืมทีมันก็จะหนานะคะสำหรับผ้าไหม
เนี่ยนะฮะ ครับ ครับ อธิบายว่าฟันฟันเฟืองคือตรงตรงตรงไหนตรงไหนนะฮะ
ค่ะ ตรงฟันฟืมทอค่ะตัวกระทบตัวกระทบค่ะตัวกระทบผ้า
ตรงฟันเฟืองทอ นะฮะบางคนที่
ค่ะ ฟืม
นึกนึกไม่ออกนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นค่ะ
ครับมีมีลายอื่นให้ชมไหมฮะ
อันนี้ผ้าลายดอกแก้วค่ะสีเหลืองตะกอค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตฮะ
เนี่ยค่ะตอนนี้ค่ะลายดอกแก้ว
ลายดอกแก้วจะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นดอกจิก
ค่ะ จิกใช่ค่ะยกขีดอันนี้ยกขีดตะกอหกตะกอนะคะ
อ่าเป็นเป็นแบบ ยกขิด หกตะกอตะกอนี่คืออะไรครับตะกอ
ตะกอค่ะ ตะกอก็คือตัวที่ขยับไหมขึ้นลงขึ้นลงนะคะที่ทำให้ไหม
ครับ อืม
ตีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะซึ่งเป็นส่วนสำคัญถ้าขาดแค่หนึ่งเส้นกับตะกอก็คือเส้นไหมพื้นเส้นมันก็จะ
ครับ อ๋อที่ผมเคยได้ยินอยู่ว่าท่อนสองตะกอสามตะกอก็มีขายเหมือนกัน
ใช กอสามตะกอ ส่วนหกตะกอใช่ตะกอหลักคือสองนะคะมีจะต้องมีหนึ่งหนึ่งฟันฟืมจะต้องมีสองตะกอใช่ค่ะหกตะกอจะเป็นการยกยกดอกให้มันเป็นลายใช่
หกตะกอคือจะละเอียดที่สุดถูกไหมครับ น่าจะมีความสวยแบบ
ใช่ค่ะเหลืองใช่
ที่สุด ครับผม
มันจะยากขั้นตอนมันจะยากนิดนึง
เอ่อพูดง่ายๆคือว่ามันยากนะฮะ
ใช่
ถ้าท่านไปต่อราคาผ้าไหมท่านก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามัน
ที่นี่จะ
ความแพงมันอยู่ตรงนี้นะฮะต้องได้เข้าใจนะฮะ
ผ้าผืนเรียบอันนี้ผ้าสโรงซึ่งเป็นผ้าเขมรโบราณนะคะตัวนี้ผ้าสโรงโบราณลายเนี้ย
นักศึกษาครับ
ผู้ชายจะใช้นุ่งนะคะตัดเสื้อก็ได้นะคะตัดเสื้อ
นักศึกษาดูฮะ ทรงเขมรโบราณเป็นแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ออกแนวไม่ไม่เหมือนผ้าขาวม้านะฮะ
มานะคะใช่
ถ้านักศึกษาเห็นแบบนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ผ้าขาวม้านะฮะ เขาเรียกผ้าอะไรนะฮะ
อันนี้ผ้าสโรงผ้าสโรงใช้ผู้ชายนุ่งผู้หญิงก็ตัดเสื้อนะคะ
ผ้าสโลงนะฮะ ต้องเรียกให้ถูกนะฮะ ผ้าขาวม้าจะอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะใช่ผ้าขาวม้าข้างบนค่ะเนี่ยผ้าขาวม้า
นะฮะ อ่า เห็นไหม
ใช่อันนี้ขาวม้ายกขิดช้างม้านะคะซึ่งที่มาของ
ผ้า ผ้าขาวม้าที่แต่ละจังหวัดก็มีความแตกต่างกันนะครับเห็นไหมฮะของ
อันนี้เราสามารถยกช้างมาไว้ในผืนนี้ประมาณยี่สิบห้าตัวนะคะ
เขาบอกเขาจะเอาช้างมาใส่ยี่สิบห้าตัวนะพี่น้องครับ
อ่าช้างก็อ่าม้าม้ายี่สิบเจ็ดนะคะช้างประมาณยี่สิบตัวนะคะอยู่ในผืนผ้านี้นะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ย่อย่อช้างกับม้ามาไว้
ที่บอกว่าช้างม้าคืออย่างนี้นะฮะ
ค่ะใช่
นี่คือความละเอียดของการทอนะฮะเห็นไหมฮะ เพราะงั้นถ้าบอกว่า ท่านจะไปต่อราคาผ้าไหมนะฮะ
อันนี้เป็นแค่กระบวนการทอเฉยๆนะคะใช่กระบวนการเลี้ยงอีกแบบหนึ่งนะคะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไม ถึง ยอมซื้อแพงในหลายๆคนที่เขายอมซื้อแพงเขามีความเข้าใจในผ้าไหมเนาะ นะฮะ
อันนี้เป็นผ้าพันคอของเครือข่ายที่เอามาฝาก
อ่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอนะฮะ ผมซื้อไปแล้วครับผมสองร้อยบาทครับ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะกระเป๋าเย็บนะคะกระเป๋าเย็บผ้าไหม
ครับ ก็ที่นี่ก็จะมีเป็น shop เล็กๆนะฮะ
ใช่ของ
shop ชุมชนนะฮะซึ่งการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น
เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ สนใจก็แอดมาที่หมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่ได้นะคะเป็นของฝากของที่ระลึกของชำร่วยได้นะคะกระเป๋าเย็บนะคะ
นะฮะ นะครับ ครับ ถ้าใครอยากจะมาที่นี่นี่เดินทางมายังไงครับสักหน่อยครับ
ก็มารถส่วนตัวนะคะก็
ครับเข้าเส้นไหนครับ
เข้าเส้นทาง บุรีรัมย์สุรินทร์ก็ได้นะคะมาทางอำเภอเมืองนะคะผ่านโมรามผ่านหน้าอำเภอก็เข้ามาที่นี่ได้นะคะ
ครับ ครับ ไม่ไกล
ไม่ไกลค่ะสิบสามกิโลจากตัวเมือง
นะครับ ป้ายใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
ใช่ค่ะ
บ้านสนวนนอกนะฮะ
ค่ะ
อำเภอห้วยราชนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ามีมีจุดอื่นอันนี้ผืนเบ้อเร่อนี่คืออะไรครับผืนเบ้อเร่อเลย
อันนี้ อันนี้สี่เมตรนะคะผ้าหางกระรอกโบราณนะคะอาจารย์เนี่ยค่ะผ้าหางกระรอกโบราณเราซึ่งนุ่งจูงกระเบนคนที่นี่เขาจะคนแก่คนที่นี่ใช่
อ๋อจะมีแบบบางมีความบางเนาะ
ใช่ค่ะความบางจะมีนิ่ม
แต่ว่าพอ detail ข้างในเนี่ย
ค่ะ
จะมีความ
เป็นลายเหมือนหางกระรอก
แบบละเอียดนะฮะ นะเหมือนหางกระรอก
ที่นี่หางกระรอกเขาจะสื่อถึงเป็นการเอาไหมสองเส้นมาตีเกลียวกันนะคะเพื่อสื่อถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชนคือเป็นกลมเกลียวกันสนิทสนมกันนะคะเพราะที่นี่จะเป็นชุมชนที่เป็นเครือญาติกันจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ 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 เห็นไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายเสมอนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนในชุมชนทำอะไรจะมีความหมาย
ใช่
นี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม
อยู่กันแบบรักใคร่กลมเกลียวมีความรักความสามัคคีต่อกันนะคะมีความเสียสละ
เห็นไหมฮะ นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับของชุมชนคุณธรรมนะครับผม
อันนี้เป็นที่มาของผ้าหางกระรอกนะคะ
ถูกต้องครับผม อ่ะมีอะไรให้ชมอีกครับ
ค่ะทางนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าอาจารย์จะไปดูทอตรงนี้ไหมคะตัวทอ
เขาจะพาไปดู
ค่ะ
ตรงวิธีการทอนะฮะ อันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตัดต่อเนาะนะครับขออนุญาตสดๆไปก่อนนะฮะ ครับ
อันนี้จะเป็น
ด้านในนะฮะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เช่นเดียวกันนะครับเป็นวิธีการทอผ้าเนาะ นี่นะฮะ ในห้องนี้ก็จะมีลักษณะที่เป็น
อันนี้เป็นผ้าหางกระรอกคู่โบราณเป็นผ้าได้ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวม้วนไหมนะคะม้วนเป็นร้อยเมตรซึ่งไหมที่ที่อาจารย์เห็นเมื่อกี้ที่อยู่ตรงฟันฟืมจะเป็นตัวนี้ค่ะเห็นไหมคะเขาจะร้อยมาเป็นอย่างนี้
เครื่อง เครื่องทอเนาะ ครับ
ค่ะแล้วเขาก็จะเอามาเข้าฟันฟืมให้
ครับ
เข้าตามช่องค่ะตัวเนี้ย
ครับ
นั่งนับช่องแล้วก็ม้วนม้วนเนี่ยตัวหัวม้วนมันจะอยู่ตรงนี้
ครับ
นะคะ
ตัวนี้คืออะไรนะฮะ
อันนี้ตัวม้วนไหมค่ะตัวนี้
เครื่องขึ้นหัวม้วน
ใช่เครื่องขึ้นหัวม้วนค่ะตัวนี้ก็จะมี อ่าสวิตช์เหมือนกันสวิตช์เปิดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ทำสำเร็จม้วน
อ๋อ ก็มีทันสมัยมาหน่อยมีเป็นแบบใช้ไฟฟ้าแล้ว
ม้วนเป็นร้อยเมตรนะคะตัวนี้ม้วนเป็นร้อยเมตร
ครับ
อันนี้จะเป็นผ้าสีธรรมชาติผ้าพันคอสีธรรมชาตินะคะ
นะฮะ
ใช้ไหมหัวมาทอนะคะสีสะเดานะคะสีประดู่
ครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับกับองค์ความรู้นะครับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ
ใช่
นะครับ
แล้วก็ผ้าสบาย สีหลักๆของเขมรนะคะอย่างที่อาจารย์บอกมีไม่กี่สีแดงเขียวเหลือง
ครับ แดงมาจากอะไรครับ
ค่ะแดงมาจากดินนะคะดินจะเป็นพื้นถิ่นของเขมรของเรานะคะแดงที่เป็น
ครับ
สื่อว่าคนเข้มแข็งแข็งแรงนะคะทำไร่ทำนา
แล้วแล้วตัว วัตถุดิบที่มาทำสีนี่คือใช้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 อะไรครับ
แดงนะจากครั่ง
อะไรนะ
ครั่งครั่ง
คลั่ง
ค่ะครั่งหรือฝาง
คลั่งอ๋อฝาง
ฝางถ้าเป็นสีธรรมชาตินะคะจะเป็นครั่งถ้าเขก็จะมาเป็นสีเหลือง
ครับ เคเป็นสีเหลืองครับผม
ค่ะเขียวก็จะเป็นใบหูกว้างเขียวพี่อวยเขียวเลยปะ
ใบหูกวางทำสีได้ใช่ไหมฮะ
ได้ ได้ค่ะใบหูกวางสีเขียวเนาะเขียวปีสีอะไรคะ
อ๋อ แล้วก็มีสีอะไรครับ
ใบสักใบสักก็ได้ค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้สวยมากเลยอันนี้เราขึ้นเป็นอย่างนี้แล้ว
ค่ะใช่อันนี้เป็นสีเคมีอาจารย์สีเคมีตัวเนี้ย
อืม
อันนี้นี่สบู่ครั่งค่ะอันนี้สบู่ สบู่แดงใช่ต้นสบู่แดงค่ะถ้าภาษาเขมรเรียกดอกคลอง
อันนี้เป็น ทีมงานนะครับ
อ๋อดอกคลอง
เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ที่มา
สบู่แดงค่ะใช่
ช่วยกันดูและให้ความรู้นะครับผม
เอาไปหมักโคลนสร้างหมักโคลน
ก็มีทางนักวิชาการชำนาญการของวัฒนธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ
อาจารย์อาจารย์นี่นะหนูจะบอกว่าอันนี้สีครั่งหมักโคลนนะคะครั่งหมักโคลนมันจะเป็นแบบนี้
นะครับ สีคลั่งหมักโคนครับขออนุญาต
อันนี้ข้างก่อน อันนี้ข้าง
อันนี้ครั่งเฉยๆไม่ได้หมักโคลน
ไอ้คำว่าคลั่งนี่คืออะไรนะฮะ
มันเป็นข้างมันเป็นไม้เป็น
ติดติดกับอยู่ต้นจามจุรีอ่ะ
เป็นต้นไม้
อ๋อเรียก
มันเป็นแมลงแมลงค่ะแมลงมันมาเกาะกับ
มันเป็น แมลงอย่างหนึ่ง
มันเป็นแมลงอย่าง
ต้นไอ้
มันเป็นขี้แมลง
หนึ่งนะ
อ๋อมันเป็นรังเป็นแมลง
เนาะ
รังที่มันไปเกาะต้นจามจุรีเขาจะไปทำข้าง
เหมือนเหมือนเหมือนรังนก เหมือนรังนกอ่ะประมาณนี้
เสร็จเออ
อ๋
ค่ะที่มันติดเกาะ
เออ
อ
ได้อะไรได้มันเป็นตัวแบบขนขนขาวๆอ่ะเขาเรียกว่าตัวอะไรมันอยู่กับรังกับ
ใช่ค่ะ อันนี้เลย สีเคมี
ถ้าวันนี้ไม่ได้มาเนี่ยผมก็ไม่รู้ตลอดชีวิตเลยนะ
ต้น
<laughs> เนี่ยผม
เด็ดเนียงเนี้ยเป็นเด็ดเนียง
โอ้ เนี่ยครับ
อาจารย์เป็น
ดังนั้น
ต้นมันมันมันจะเกาะเฉพาะต้นจามจุรีต้นอื่นไม่เกาะนะคะ
ตัว
เฉพาะต้นตามจุลีนะครับอันนี้
ใช่ ใช่
กิโล
ท่านผอ.ทิตุชานะครับผมเป็น
สองร้อยห้าสิบ
ผู้ดำเนินงานที่จะพาเรามาชมวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านด้วยนะครับผมขอติดกล้องไปเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
ถ้าซื้อ ถ้าซื้อวัตถุดิบมาครั่งตกกิโลละสองร้อยห้าสิบ
เพราะว่ามันหายาก
โอ้แพงด้วยแพงด้วย
หายาก
เริ่มขั้นตอน
หนึ่งไม้แต่ก่อนเป็นต้นต้นฉางฉา
เออแล้ว แต่เกษียณแล้วไปทำข้างขายดีกว่า รวยครับ
เดี๋ยวตกต้นลูกตกต้นตกต้นไม้มันจะคุ้มไหม
ได้ค่ะรถรอแล้วค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับใน episode ที่สองนะครับ กับบริเวณที่เป็นหมู่บ้านในชุมชนแล้วเราจะจบ ตรงนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ซึ่งใครที่ อยากมาที่นี่นะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าขับรถมาก็ไม่ไกลมากนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามใน episode แรกนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตาม episode สองเราจะไปกันในชุมชนนะครับขออนุญาต นั่งรถกระสวยอวกาศก่อนครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ